แกงส้ม
แกงส้มใส่ปลาชิ้นด้วยวันนี้ ผักบุ้ง น้ำข้นๆ สดร้อนๆ
แซ่บมาก ปลาโอ ปลาโอ
แกงกับปลาอะไรนะ ปลาโอ
โอ
โอเนื้อแน่น
มาอีกคำ แตะน้ำพริกหน่อย ไปเลย พริกแกงส้มเรานะครับวันนี้ หอม กระเทียม กระชาย ข่า แว่นหนึ่ง แล้วก็
ตะไคร้
ตะไคร้หนึ่งต้นนะครับ อันนี้สูตรของเราเองนะครับทุกคน พริกแห้ง ที่บ้านเราจะกินพริกแห้งยอดสนนะครับ มันจะเผ็ดอร่อยนะครับ นี่เราก็กำลังต้มปลานะครับ ต้มปลากับน้ำปลาร้านะครับทุกคน วันนี้แกงส้มเรา เราจะใส่ชิ้นเนื้อปลาทับปลานิลไปด้วยนะครับ นี่เลย ตอนนี้กำลังต้มอยู่ วันนี้แกงส้มเราจะเป็นแกงส้มผักบุ้งนะครับ วันนี้ได้ผักบุ้งมาสองกำใหญ่เลย มาครับ เดี๋ยวเราจะโขลกเนื้อปลากับพริกแกงนะครับ วันนี้เราจะใช้ในส่วนของหัวหน่อยนึงแล้วก็ปลายหาง
มะขามเปียก
มะขามเปียกนะครับนี่ ไปครับ กะละมังใหญ่ๆ เลยวันนี้ผักบุ้ง นี่